คาถาสัมพุทเธ ก่อนว่าคาถา ให้เราท่องนะโม 3จบก่อน เสร็จแล้วให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ ระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัย และขอบารมีครูบาอาจารย์เจ้าของพระคาถา แล้วว่าคาถาดังนี้ สัมพุทเธเทวตา สัมพุทเธเทวมนุษสา อุตตมังวรัง สัมพุทเธเทวพรหมา สัมพุทเธอินทรา ตุสิตายามา ปิตาสังฆาเทวปุตโต อวิสุรังปาอะอิทวีมุตตัง สัมพุทเธ นะกาโรกัสสโปพุทโธ ทายะกาโรสะปูทิตัง สัมพุทเธทุติยัม ตติยังสุริยา นิสุมะยัง อุนะระนาสัง อะนายัง อะเสสะโต พุทธคุณและวิธีใช้คาถานี้ พระคาถาบทนี้มีคุณวิเศษนัก ใช้ภาวนาเสกของกิน จะทำให้คงทนแก่อาวุธนานาประการ เสกข้าวกินทุกมื้อ มื้อละ3คำ คำละ1คาบ จะทำให้คงกระพันแก่อาวุธทั้งปวง จะเสกหมากพลู ขมิ้น บอระเพ็ด หรือยอดขี้เหล็กกินก็ได้ครับ
เมื่อท่านได้รับชมคลิปนี้จบลงแล้ว ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดที่กระดิ่งให้เราด้วย ท่านจะได้รับการเตือนและรับชมคลิปใหม่จากเราต่อไป พบกับเราได้ใหม่ทางอิศวะ แชนแนล สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ